สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องเด็กใต้ยุคใหม่หัวใจเกษตรกัน อีกแล้วนะครับ นี่วันนี้ก็อยู่กันใน ป่าข้างบ้านนะครับ นี่วันนี้ก็ได้ความชุ่มชื้นมาสักนิดนะครับเพราะว่า เมื่อคืน ตอนหัวรุ่งนะครับนะ ตอนหัวรุ่งรุ่ง ก็มีฝนตกโปรยปลายลงมานะครับ ก็ทำให้ต้นไม้ของเราสดชื่นสักนิดนะครับ เนี่ยครับ สภาพ สวนป่าข้างบ้าน นี่มีต้นสตอนะครับนี่คือต้นสตอ <coughs> ส่วนข้างๆนี่ก็เป็นต้นยางนานะครับ ยางนาที่ว่า ก็มีรากโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับเป็นลำต้นที่ใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีไม้เลื่อยอยู่ข้างๆนะครับนี่ แต่ว่าไม้เลื่อยตัวนี้มันทำลายต้นไม้เรา เราก็ต้องเอาออกนะครับต้นนี้ นี่ เดี๋ยวค่อยมาเอาออกนะครับ นี่ ยางนาตอนนี้อายุ ประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับ ยางนาตอนนี้ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ว่ามีความชื้นนะครับผมก็เลยลงยางนาไว้ เพราะว่ายางนาก็จะโตดีในสภาพที่ว่า มีความชื้นนะครับ เนี่ยมีคูน้ำลงน้ำอยู่ข้างๆแบบนี้ นี่คือเขาจะชอบมากๆเลยนะครับ แล้วส่วนข้างๆนี้เราก็จะปลูกผักกูดเอาไว้นะครับนั่นก็คือผักกูด นี่มีผักกูดแล้วก็มีบอนนะครับ บอนนี้บอนถ้าบ้านผมเขาเรียกบอนกาวีนะครับ บอนกาวีก็คือบอนที่เขา กินไข่บอนนะครับกินหัวบอนมันนะเนี่ยครับบอนเนี่ยครับ เต็มไปหมดเลยครับผม นี่ เมื่อก่อนผู้เฒ่าผู้แก่เขาปลูกขายกันนะครับนี่ช่วงนี้ก็มี ลงเรือให้เห็นอยู่เลยนะครับบอนนี้ก็ไว้กินถ้าบ้านภาคใต้เขาก็อย่าไข่บอนนะครับนะก็ไว้กินไข่ก็ไว้กินหัวบอนนั่นแหละ เนี่ยครับ ดังนั้นก็เป็นผักกูดเหมือนเดิม เราก็จะแซมไปเรื่อยๆนะครับ ยางนาของเราตอนนี้ก็คือ โตเลยนะครับ นี่แล้วก็มี ชะพลูนะครับผมฝังไว้ ชะพลู นำมาฝังไว้นะครับเพื่อที่จะให้เขา แตกกระจายต่อไปนะครับ นี่ก็เป็น ผักเลี้ยงอ๋อผักเลี้ยงว่ะผักกูดนะครับก็เริ่มที่จะแตกกระจายเป็นกลุ่มแล้วนะครับนะ นี่จำปาทองต้นนี้ น่าจะสงสัยคงจะไม่รู้รอดไม่รอดนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งปีที่แล้วนะครับช่วงต้นปี เขาเจอแล้งเข้าไปนะครับทำให้ต้นเสียหายไปเยอะเลยนะครับ นี่ ของเขาคือแล้งไม่ได้เลยนะครับจำปาทอง แต่ต้นเสียหายมันเลย เกิดจากความแรง แต่ว่าต้นที่ว่ายังดีก็มีอยู่นะครับ นี่คือต้นจำปาทองเหมือนกัน นี่ต้นที่สวย ก็ยังมีต้นที่สวยอยู่ นี่คือจำปาทองของเรานะครับ ก็เริ่มที่จะมีการแตกผู้พอนขึ้นมาเล็กน้อยเลยนะครับ อายุประมาณมาปลูกหลังตอนนี้อยู่ประมาณ3 ปีนะครับ ตอนนี้ ก็จะ จำปาทองนี่ก็จะ สูงฉลุดขึ้นข้างบนพนีนะครับ นี่ เพราะว่าตรงนี้เขาอยู่ใต้ร่มเพื่อนนะครับ เขาก็เลยต้นก็เลยไม่ค่อยขยายเท่าไหร่ แต่ว่าพอว่าก็โผล่พ้นไปพบแสงแล้วตอนนี้ก็เริ่มที่จะขยายปีกขยายผู้พ่นแล้วนะครับ หนูส่วนตรงนู้นก็เป็นร่องกองของเรานะครับ ร่องกอง อันนู้นก็เป็นกระท้อน อันนู้นก็เป็นจำปาทองอีกต้นนึงนะครับจำปาทอง แต่ส่วนตานู้นที่เห็นอยู่นู้นต้นพะยูงต้นซัก ต้นกระปี่เขาควายแล้วก็ต้นพะยอมนะครับนะเยอะแยะมีต้นมากต้นไรด้วย นี่ตรงนี้ก็เป็นประเภท <coughs> สวนป่าแบบผสมผสานนะครับ มีของกินหลากหลายด้วยมีผลไม้เราจะไม่ปลูกเป็นแบบว่า เป็นป่าอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีแซมผลไม้ไปด้วยนะครับ เพราะว่าทุกคน ก็ต้องมีรายได้นะครับนะ ไม่ใช่ว่ามาโล่ที่จะโคนไม้อยู่อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ใส่ของที่ว่าเรากินไปด้วยและถึงกับของที่ว่าเราสามารถ ขายได้ด้วยเก็บผลผลิตจากสวนนั้นได้ด้วยนะครับ ต้องวางแผนให้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าปลูกป่าอย่างเดียวแล้วถึงจะกินอะไรที่เขาว่านะครับนะ ที่จริงแหละปลูกป่ามันก็มี ของให้กินเยอะแยะนะครับ ถ้าว่าเราวางแผนนะครับนะวางแผนมันอยู่ที่การวางแผน วางแผนจัดการป่านะครับ เป็นการวางแผนจัดการป่าของตัวเองนะครับ ว่าจะวางแผนยังไง เหมือนของผมนี่ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมวางแผนยังไงนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นต้น <coughs> ประดูป่านะครับ ขอไปด้วยครับ เป็นประดูป่า นี่ประดูป่าก็สูงใหญ่เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นลุ่มพ่อครับผม ลุ่มพ่อ อันนู้นก็เป็นยางนา และต้นใหญ่ๆนู่นที่เป็นทรงปุ่มใหญ่ๆนู่นก็เป็น ตะเคียนทองนะครับตะเคียนทอง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับของผมนะครับการวางแผนจัดการป่าของเรา ตอนแรกนะครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ว่า สำหรับปลูกผลไม้ นะครับ <coughs> เป็นสำหรับปลูกผลไม้ คือรุ่นโปเขาปลูกผลไม้เอาไว้นั่นก็คือเนี่ยครับที่ลงเรือเห็นก็คือมีลองกอง มีลองกอง ลองกองแหละก่อนก็คือ ตรงนี้จะเป็นที่ปลูกลองกอง รวมกับ ทุเรียนนะครับนะ แล้วก็มาปีช่วงนั้นรู้สึกว่าน่าจะเป็นปี54หรือว่า ปี53แหละผมไม่แน่ใจก่อนที่จะน้ำท่วม นะครับ มันมี อากาศที่แรงแห้งแล้งมากนะครับน้ำแห้งหมด น้ำแห้งหมดทุกทีเลยครับผม เพราะว่าเราไม่ได้เจาะบาดาลนะครับนะเพราะว่าเราทำแบบเกษตรพื้นบ้านธรรมดานะครับคนชาวบ้านที่เขาทำ ก็เลยทำให้ต้นทุเรียนตายหมดเลยนะครับ จนเหลืออยู่ประมาณ3ต้นตรงนู้นนะครับนะ ต้นใหญ่ๆ3ต้นที่เหลืออยู่ ตรงอื่นตายหมดเลยนะครับแต่ว่าลองกองนี่ยังเหลืออยู่นะครับลองกองนี่ยังเหลือ ที่มีตรงนี้เป็นแถวทุเรียนมันเลยนะครับมาถึงเนี่ยทุเรียนมันเลย ซับวางกับลองกองซับวางลองกองนี่คือเป็นทุเรียนมันเลย ทุเรียนตายหมด ไม่มีน้ำรดแห้งตาย หลังจากนั้น ผมก็เลยคิดไหมทำไมเพราะว่าตรงช่วงนั้นผมเรียนจบ เริ่มที่จะเรียนจบมาพอดีผมก็ ช่วงนั้นอยู่ประมาณมไหนอ่ะม.6ได้ม.6ผมก็มาจัดการเราก็แล่ซื้อเนี่ยครับเนี่ยแล่ซื้อแล่ทาง YouTube ทาง พวก Facebook ความรู้ต่างๆนะครับ เราก็ได้ความรู้มาพอได้ความรู้มาเราก็เกิดที่จะปรับเปลี่ยนทำปรือก็ได้ ให้พื้นที่ของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากที่สุด ใช่ไหมครับ เพื่อที่จะ ใช้ในการ ดำรงชีวิตต่อไปนะครับนะเช่น คือคล้ายๆว่าเอาไอ้นู่นมาเสริมเอาไอ้นี่มาเสริมเพื่อที่จะเป็นรายได้ให้กับเรานะครับแต่ว่าทุเรียนก็ยังมีนะครับนะแต่ว่า จะปลูกในเชิง ผสมกับป่า ผสมกับป่านะครับ นี่อันนี้ก็เลย เนี่ยครับเห็นไหมก็เลยนำไม้ป่ามาลงนะครับ นี่ไม้ป่า มาลงเพื่อที่จะให้เกิดร่มเงานะครับให้เกิดร่มเงา นี่เห็นไหมครับนี่คือ ยางนาของเรา นี่เป็นยางนามาเลยกับช่วงนั้น ไม้ทุกต้นที่เอามานี่คือเราจะได้รับการสนับสนุนจากศูนย์เพาะชำกาไม้นะครับ พอเราไปขอมานะครับไปขอมาจากศูนย์เพาะชำกาไม้ ก็ได้มากได้น้อยก็แล้วแต่พื้นที่ของท่านนะครับ ก็ได้มากได้น้อยก็แล้วแต่พื้นที่ของท่านเพราะว่าเขา จะกำหนดให้นะครับทางกรมป่าไม้ก็จะกำหนดให้ว่าพื้นที่แถวนี้ปลูกกี่ต้นมีกี่ต้นจำนวนกี่ต้นที่จะได้นะครับ นี่ ผมถ้าว่าก็ได้พันธุ์อะไรมาต่างๆผมก็ปลูกหมดเลยนะครับเหมือนกับอยากได้นั่นก็ขอเม็ดเข้ามาขอนึงก็มา เหมือนนี้ก็เหมือนกัน นี่คือเป็นต้นแรกที่ผมปลูก นี่คือโกโก้นะครับนะ โกโก้ นี่ผมไปเที่ยวแถวคลองหอยโข่งมานะครับ ช่วงนั้นคลองหอยโข่งเขามีการปลูกโกโก้ ผมก็เลยขอเม็ดเขามานะครับ เอามาปลูก นี่ตอนนี้ก็ได้เป็นต้นหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อที่จะเป็นแม่พันธุ์ต่อไป และผมก็เอาเม็ดไปเพาะแล้วตอนนี้ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็คือ นี่ได้มาต้นหนึ่งแล้ว นี่คือสมุนไพรนะครับ ไอ้นี่อะไรเหละ ผมจำไม่ได้ หนอนตายยาก ได้ชื่อก็หนอนตายยาก หนอนตายยากนะครับ นี่คือได้มาจากคลองหอยโข่งเหมือนกัน นี่เป็นประเภทสมุนไพรหัวนะครับนะ หนอนตายยากนี่เราก็ว่ารักษาโรคมะเร็งมันโนปนีปนัน ผมก็เอามาไว้ติดสวนไว้เหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะเอามาแผ่ขยายนะครับนะ ขยายต่อไป นี่คือต้นตะเคียนทองต้นแรกที่ผมปลูกนะครับ ตอนที่อายุตอนนั้นรู้สึกว่าม.68 ปี ตอนนี้เขาก็ก้าวย่างประมาณ 15 ปีแล้วนะครับ 14 15 ปีแล้ว ต้นตะเคียนต้นนี้ นี่ย้อยมากเลยนะครับ ก็เท่าประมาณถังแก๊ส ถังแก๊สเลยนะครับนะ ต้นเท่าประมาณถังแก๊สเลย เนี่ยครับ ต้นแรกที่ผมเริ่มปลูกนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ขอกล้าไม้มานะครับ ไม่ใช่ขอกล้าไม้ คือมีคนให้นะครับนะ มีคนให้ เนื่องจากว่าครบรอบวันแม่นะครับ เขามีการ มอ. ก็มีการให้ปลูกต้นไม้นะครับนะ ทาง มอ. หาดใหญ่เนี่ย เขามีการให้ปลูกต้นไม้ เพื่อที่จะเฉลิมฉลองวันแม่นะครับ นี่เราก็ได้มาสามต้นนะครับ ผมก็ได้มาสามต้นนะครับ คือเขาให้ พี่เขาให้มาสามต้น นี่ก็คือเฉลิมฉลองวันแม่ ตอนนี้ก็มีทางกรมป่าไม้ก็มาประทับตรานะครับ เพื่อที่จะ เขาเรียกเพื่อตรวจวัดขนาดนะครับ ปีต่อปีหรือว่า 3 ปีครั้ง 5 ปีครั้ง ก็เรื่องของเขานะครับ นี่คือต้นแรกที่ผมปลูกนะครับ แต่ก็เป็นต้นที่สวยที่สุด นี่ต้นที่สวยที่สุดภายในสวนตอนนี้ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนั้น นี่ครับ อีกต้นหนึ่งที่โค้งวาว พอเราสร้างป่าแล้วนะครับ สร้างป่าแล้ว เราก็ใส่รายได้ของเราไป นั่นก็คือ นี่คือผักกูด ครับ ตรงนี้จะมียางวานะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่มีความชื้น ผมก็ใส่ผักกูดลงไปนะครับ ตอนแรกเริ่มจากประมาณ 20 กอเองครับ แต่ตอนนี้ผักกูดเต็มพื้นที่แล้วนะครับ ถั่วหัวสปริงเกอร์ที่เราไว้รดทุเรียนแล้วนะครับ นี่คือเต็มพื้นที่เลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่หยุด ผมก็ยังขยับขยายเลยนะครับสำหรับผักกูด เพราะว่า เป็นผักที่ว่า รายได้ดีมากๆเลยนะครับผักกูด เก็บขายเท่าไรก็ไม่พอนะครับ มีคนต้องการมากความต้องการของตลาดเยอะจริงๆครับผม ไปที่5 มัด5 กรัม10 กรัมนี่คือเม็ด ไม่เหลือ เดี๋ยวใจแป๊บเดียว หมด ส่วนนี้ตอนนี้คือต้นทุเรียนที่ผมบอกนะครับที่หลงเหลืออยู่ ที่ว่าก็มีในคลิปมาเห็นนะครับ ตอนที่ผมขึ้นต้นทุเรียน ตอนที่ผม จัดการโลกทุเรียนนะครับ นี่คือหมอนทองนะครับ นี่คือต้นทุเรียนหมอนทองที่อายุประมาณ 20 ปีได้เลย นะครับ ก็มีอยู่3ต้นนะครับนู่นอีกต้นหนึ่งตอนนี้ปีนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะติดดอกไม้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะติดโรคไหมเพราะว่าปีที่แล้วเขาเป็นหมาก เป็นเยอะนะครับ 80-90 หน่วย ถึง ปีนี้ คงจะน่าจะให้เขาเว้น นะครับ แต่ว่าเราก็บำรุงเขาเหมือนเดิมนะครับนะ แต่ปีนี้คงจะคิดว่าน่าจะเว้นหรือไม่ก็ออกมาประมาณสักประมาณ 4-5 หน่วยแหละ แต่ว่าเราก็ยังไปได้อีกต้นหนึ่งนะครับต้นที่อยู่ที่ไกลๆตรงนู้นที่อยู่ในป่ายาง เป็นดอกข้างบนเต็มหมดเลยนะครับตอนนี้ นี่ก็คือรายได้ของเรา <coughs> รายได้ในการ ดำรงชีวิตนะครับ ดำรงชีวิต ผักกูดนี่คือเก็บได้เรื่อยๆนะครับเก็บได้ตลอดถ้ามียอดแทงออกมาเนี่ย ถ้ายิ่งว่าเราปลูกหมากนะครับเราก็สลับหมุนเวียนเก็บ ก็ได้สบายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำให้ปลูกนะครับผักกูดนะครับนะสำหรับส่วนไหนที่ว่า มีความชื้นนะครับนะพอเหมาะ ใน รอบๆโคนทุเรียนหรือว่าในโรงทุเรียนอะไรนะครับในโรงยางโรงไรแบบนี้ถ้าว่ามีความชื้นเนี่ยปลูกได้นะครับผักกูด พอเราสร้างป่าแล้วนะครับ นี่ ถ้าดูวัดดัชนีชี้วัดยังไงว่าเราสร้างป่าแล้วให้เป็นป่า สัตว์พวกนี้ก็จะมาอยู่นะครับแต่ว่าเกิดว่าตรงนี้เขาเห็นว่ามีความร่มรื่นเป็นป่า นี่พอผมเริ่มพึ่งทางหญ้าไปนะครับที่มีรกตรงนี้ ที่มีรกมากนะครับ รกใจได้เลยครับ ผมเพิ่งเริ่มทางไปนะครับ นี่เลยครับดัชนีชี้วัดว่าตรงนี้ของเราคือเป็นป่าที่สมบูรณ์ ก็จะมีสัตว์พวกนี้มาอยู่นะครับ แต่ผมไม่เลยโอ้แม่ก็ไม่อยู่นะครับวันนี้ แม่ก็ไม่อยู่ แม่ก็ไม่อยู่เหลือแต่ นี่เลย เหลือแต่ไข่นะครับ อันนี้คือไข่ไก่ ป่านะครับนะไข่ไก่ป่าไข่ไก่ป่าก็คือไก่เถื่อนนะครับนะบ้านเราภาคใต้อย่าไก่เถื่อน แต่ว่าถ้าภาคกลางคงจะอย่าไก่ป่าแล้วครับ เนี่ยครับ แม่ก็ตัวเล็กๆนะครับนะเนี่ยไข่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมหยิบให้ดูสักไข่สองไข่ นี่ ประมาณนี้นะครับนี่ ไข่อยู่ที่ประมาณนี้ นี่ไข่เล็กนิดเดียวนะครับ นี่ ตั้งไว้ เดี๋ยวแม่ก็จะมากวักนะครับ แถวบ้านผมเนี่ยคือสร้างป่าไว้หมดแล้วนะครับในป่ายางป่าอะไรผมก็ ปลูกไม้ป่าไว้หมด ส่วนตอนนี้ก็เป็นต้นพะยมนะครับ พะยมที่ว่า อายุก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วนะครับ12 ปีได้12 ปีเพราะว่าปลูกหลังต้นตะเคียนต้นนูนะครับ นี่ ก็มีดอกมีมากมีผลนะครับนะมีดอกมีดอกแตกดอกแต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเป็นลูกเลยนะครับ ก็เขาก็จะขยายพันธุ์เผยแผ่พันธุ์ไปเองต่อไปเราก็จะ ไม่เหนื่อยอีกต่อไปเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตได้นั่นก็คือ การปลูกป่าพอปลูกป่าแล้ว หญ้าที่อยู่ใต้ร่มไม้เนี่ยมันจะไม่ค่อยรกนะครับนะมันจะไม่ค่อยรกสักเท่าไหร่ผม มันจะเกิดความร่มเงาและถึงกับมันก็หญ้าก็จะไม่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะเอาผักกูดมาลงนะครับ เพราะหญ้ามันจะได้ไม่ขึ้นแข็งกัน ก็ประมาณนี้นะครับส่วนป่าของเรา นี่ ส่วนป่าที่เราสร้างขึ้นมาเองด้วยมือ แล้วก็ผสมผสานกับการที่จะสร้างรายได้ในป่านั้นนะครับ แล้วก็มีผักกูดเนี่ยผักกูดผักเลี้ยงผักเลี้ยงก็มีนะครับผักเลี้ยงอยู่ในป่ายางนู้น อยู่ในทางนู้นคือผักเลี้ยง ผักเลี้ยงในรองยางเราก็ปลูก อ่ะไปดู ผักเลี้ยงนิดนึงเดี๋ยวเวลาใกล้หมดละ อ่ะในรองนู้นครับในรองนู้นผักเลี้ยงผักเลี้ยงอยู่ในนู้นไม่ต้องเดินไปละ นี่ครับ นี่ก็เป็นยางนาอีกตอนนึงนะครับที่เราเซมเข้าไป นี่ตรงนี้ก็เป็นดงผักกูดของเราที่จะสร้างรายได้ให้กับเรา มหาศาลเลยนะครับ แล้วเขาก็จะงอกมาเรื่อยๆเต็มจนว่าเต็มพื้นที่นี่คือจาก20 กอเพื่อนๆคิดเล่นะครับจาก20 กอที่เอามาปลูก ตอนนี้ก็แตกกระจายเป็นผ่านไป 3-4 ปีแตกกระจายหมดแล้วนะครับเต็มพื้นที่ก็ทำให้เรามีรายได้ต่อไป นะครับ ลองกองเป็นโลกเราก็มีรายได้ ทุเรียนเป็นโลกเราก็มีรายได้ มากแต่ปลูกไว้ถ้าว่ามันสูงขึ้นไปเป็นโลกเราก็มีรายได้นะครับ ปลูกคล้ายๆ ว่าปลูกป่าก็ปลูกให้ลืมไปเลยนะครับนะ แต่ว่าต้องมาเพิ่มของที่ว่าสร้างรายได้ให้กับเรา นี่ทุเรียนต้นนี้ที่เป็นดอก โอเคครับผม ถือว่าพอหอมปากหอมคอนะครับ ในการที่จะมาพูดคุยให้เพื่อนๆ ได้ฟังนะว่า สมควรที่จะสร้างป่าเป็นยังไงนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามช่องเด็กใต้ยุคใหม่หัวใจเกษตรไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม